ผมคือมาร์คสากกระเบือครับ เป็นคนผู้สร้าง Facebook แต่ผมวันนี้ผมจะมาบ่นที่คนเล่น Hon ว่าทำไมไอ้พวกเกรียนนั้น มันชอบลาดผมกันหมด ผมยืนตีตั้งนานเลือดเหลืออยู่แค่ติ่มหนึ่งมันมา skill ลาดผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ว่าว่าไอ้เกรียนไอ้เกรียน มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูไหม ถึงแม้ว่าผมจะพิมพ์ไปมันก็สวนกลับมาว่ามึงลาดเองมึงลาดกูเองไม่ได้ มึงอย่ามาบ่นคือว่ามึงไม่งั้นมึงก็สิบห้านาทีคอนไปเลย ผมก็เลยบอกมันไปว่า ผมอ่ะจะเป็นผู้พาพวกมึงไปชนะเอง ผมเลยไปตีป้อมมันแตกหมดเลย แล้วผมก็ชนะ แต่คือว่าจะมาบอกว่าไอ้พวกเกรียนนั้นอ่ะมันเกรียนมากเลย มันชอบลาดลาดไปทั่วลาดไปหมดแม้กระทั่งพวก creep ป่า creep lane คองโกมันยังลาดหมด ขนาด creep เหลือเลือดแค่หนึ่งมันยังมาลาดผม มันก็ได้ตังค์ไปแค่ห้าบาท เพราะ creep พวกนั้นมันก็เป็นแค่พวก creep ป่า มันเป็น creep ที่น่าเบื่อ ผมอยากเล่นฟาโรอย่างนี้พุ่งไปเปิดให้พวกมัน มันก็มาเก็บห้า Annihilation ผมนั้นก็ไม่ได้ skill อะไรได้แต่ assist ช่วยไป ยี่สิบ กว่าตัว เอิมผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงเลยจะมาปรึกษา แต่คือว่ามันก็โจ๊ะโจ๊ะนะครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมก็ขำได้ <laughs> คุณทำยังไง ผมนั้นก็ให้มันล้าต่อไป เพราะว่าผมนั้นโง่มากๆ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมนั้นก็คิดต่อไปว่าทำยังไงถึงจะลาดกับเขาเป็นมั่ง ผมก็เลยจะมาปรึกษาก็คือ การลาดนั้นมันทำยังไง rune เก็บยังไง ทำยังไงถึงจะชนะ creep ป่า creep ป่านั้นเวลหนึ่งผมลองไปบวกกับมัน ผมก็สู้ไม่ได้ ผมเลยจะไปบวกกับ creep lane ผมก็รอลาด creep lane มันลาด creep lane ได้ก่อนผมไม่แน่ป้อมก็ตีผม พอผมเลือดเหลือแค่ห้าร้อยหรือว่าร้อยหนึ่ง creep lane ก็ชอบเดินตามผมมาแล้วฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็มาไล่ฆ่าผมได้ ผมนั้นแสนน่าเบื่อทำไมไม่เห็นปรับกันบ้างครับ ผมก็ไม่รู้แล้วจะทำยังไง จี เอ็ม แม่งก็หัวควยมากเลย ไม่รู้ว่าแม่ง creep lane เดินเร็วกว่าผม ผมก็หนีมันไม่ค่อยรอด ผมก็น่าเบื่อไปดีกว่า ชีวิตนี้มึงพูดเหี้ยกูฟังไม่ทันมึงจะแรปไปถึงไหนฮะ โฮเย